สวัสดีครับ ขาดครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ เราพยายามดึงแกนกลางออกครับ เนี่ยครับ เราดึงแกนกลางออกมาเรื่อยๆครับ ตัวล็อกตรงนี้นะครับ อย่าเอาอะไรงัดนะครับ เพราะตัวแกนกลางเนี้ยมันจะเป็นการขยายปลายตรงจุดล็อกครับ เราต้องดึงออกมาให้ได้ประมาณเท่านี้ก่อนครับ เมื่อออกมาเรียบร้อยครับ เปลี่ยนอันใหม่ได้เลยครับ อันนี้เป็นของที่ซื้อจากในอินเทอร์เน็ตครับ สั่งในจาก AliExpress ครับ เดี๋ยวใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับ ไม่แพงครับ ราคาหลักร้อยเองครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ จะไปประกอบกันครับ ในอินเทอร์เน็ตจะมีอยู่สองรุ่นนะครับ รุ่นที่เป็นหัวจุกกับรุ่นรุ่นที่เป็นรูแบบนี้ครับ เราต้องซื้อรุ่นที่เป็นรูนะครับสำหรับ อี สามร้อย ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ครับ เราออกมาแล้วไหนๆก็ถอดมาแล้วนะครับ ทำความสะอาดเลยครับจริงๆเราสามารถแกะตัวล็อกอะครับ มันจะอยู่ตรง <coughs> ด้านขอบๆแบบนี้ครับ ได้นะครับ แต่ว่า <laughs> ผมกลัวมันแตก ผมเลยตัดเลยดีกว่าครับ เมื่อใช้ครีมตัดแล้วนะครับ เราจะเห็นตัวล็อกเนี่ยครับ จริงๆเรางัดตัวล็อกเนี่ย สี่จุด <coughs> เราสามารถงัดได้เลยนะครับ แต่ว่าผมกลัวมันแตก ก็เลยใช้การตัดครับ อันนี้เป็นสายใหม่นะครับ เราต้องเอาด้านมนออกด้านนอกนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีด้านมน แล้วเราก็กดลงไปเลย ค่อยๆไล่ลงไปครับ มันก็จะล็อกครับ ผมแค่ไม่อยากแกะตรงนี้กลัวมันแตก กดเข้าไปแค่ไม่กี่ ไม่กี่วินาที ง่ายมากครับ ทีนี้เราก็ติดตั้งกลับไปเหมือนเดิมครับ ก่อนติดตั้งก็ทำความสะอาดหน่อยครับ มันเขลอะมากเลย แต่ต้องระวังทิชชู่ที่แบบไม่ค่อยดีนะครับ เราใช้ไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวมันหลุดเข้าไป นี่ครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับ เราก็ขันกลับไปเหมือนเดิมครับ ล็อกแล้วเดี๋ยวเราก็หมุนตรงนี้ไปด้านนี้ครับ เสร็จแล้วครับ